เรื่องเล่าก่อนนอน
เรื่องคดีปริศนา โรงพยาบาลเซนต์ปีเตอร์ โรงพยาบาลเซนต์ปีเตอร์ โรงพยาบาลเอกชน ชื่อดังใจกลางเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องความทันสมัยและบริการเป็นเลิศ กลับต้องมาสั่นสะเทือนด้วยเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เมื่อคุณสุภชัย วัฒนาถาวร มหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพล และอดีตเจ้าของกิจการอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ขณะพักรักษาตัวในห้อง วี ไอ พี ด้วยอาการแทรกซ้อนที่ผิดปกติ ในตอนแรกทุกคนคิดว่าเป็นการเสียชีวิตตามธรรมชาติจากภาวะแทรกซ้อนของโรคหัวใจที่เขาเป็นอยู่ ทว่าหมอชาญวิทย์ วงศ์ปรีชา แพทย์ประจำตัวของคุณสุภชัย กลับพบความผิดปกติบางอย่างในรายงานการชันสูตรเบื้องต้น เขาเป็นหมอที่เปี่ยมด้วยจรรยาบรรณและเคยเป็นลูกศิษย์คนโปรดของศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรพล สุขสันต์หัวหน้าแผนกอายุรกรรม ผู้ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเก่งกาจและความเย็นชา หมอชาญวิทย์เริ่มรู้สึกถึงเงาดำที่แฝงเร้น เมื่อผลชันสูตรละเอียด แสดงให้เห็นร่องรอยของสารเคมีบางอย่าง ที่ยากจะระบุชนิดในกระแสเลือดของคุณสุภชัย ซึ่งไม่ควรมีอยู่ในร่างกายผู้ป่วย หมอชาญวิทย์ได้ปรึกษาเรื่องนี้กับหมอรุ้งนภาแก้วสกุล แพทย์นิติเวชสาวไฟแรงที่เพิ่งย้ายมาประจำที่โรงพยาบาลแห่งนี้ หมอรุ้งนภาเป็นคนละเอียดรอบคอบ และมีสายตาแหลมคมในการสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อย ทั้งสองร่วมการตรวจสอบบันทึกการรักษาและกล้องวงจรปิด พบว่าในคืนเกิดเหตุมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เข้าออกห้องของคุณสุภชัย หนึ่งในนั้นคือศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรพล ซึ่งอ้างว่าเข้าไปตรวจเยี่ยมคนไข้ตามปกติ นอกจากนี้ยังมีพยาบาลเวรและพนักงานทำความสะอาดอีก สองสาม คน ขณะที่หมอชาญวิทย์และหมอรุ่งนภากำลังรวบรวมข้อมูล จู่ๆก็มีเหตุการณ์เสียชีวิตของคนไข้รายอื่นตามมาติดๆ นั่นคือคุณลลิตา พรสวรรค์ นักธุรกิจสาวสวยที่พักรักษาตัวจากภาวะอ่อนเพลียเรื้อรัง และคุณกำธรบุญรอด อดีตนายทหารผ่านศึกที่เข้ารับการผ่าตัดเล็กน้อย ซึ่งทั้งคู่เสียชีวิตด้วยอาการคล้ายคลึงกับคุณสุภชัย และอยู่ในความดูแลของศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรพลเช่นกัน ความบังเอิญที่มากเกินไปนี้ทำให้หมอชาญวิทย์และหมอรุ้งนภาแน่ใจว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติ พวกเขาตัดสินใจสืบสวนอย่างลับๆ โดยเริ่มต้นจากศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรพล ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุแทบทุกครั้ง หมอชาญวิทย์จำได้ว่าศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรพล มีงานวิจัยเกี่ยวกับสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพตัวใหม่ ที่ยังไม่ได้รับการอนุมัติให้ใช้ในทางการแพทย์ เขาเริ่มสงสัยว่าสารตัวนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนา หมอรุ้งนภาทำการชันสูตรศพคุณลลิตาและคุณกำธรอย่างละเอียดถี่ถ้วนอีกครั้ง และพบร่องรอยของสารตัวเดียวกันกับที่คุณสุภชัยได้รับ ในปริมาณที่น้อยมากจนแทบมองไม่เห็น หลักฐานชิ้นสำคัญคือ เข็มฉีดยาขนาดเล็กมาก ที่ซ่อนอยู่ในซอกเตียงของคุณลลิตา ซึ่งปลายเข็มมีร่องรอยสารเคมีปริศนาติดอยู่ หมอชาญวิทย์จึงส่งหลักฐานชิ้นนี้ไปตรวจสอบในห้องปฏิบัติการพิเศษ ในขณะเดียวกัน หมอชาญวิทย์ได้ค้นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวของศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรพล และพบว่าศาสตราจารย์ธีรพลมีความสัมพันธ์อันซับซ้อนกับผู้เสียชีวิตทั้งสามราย คุณสุภชัย วัฒนาถาวร เคยเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ในโครงการวิจัยของศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรพล แต่ได้ถอนทุนออกไปอย่างกระทันหัน ทำให้โครงการเกือบต้องหยุดชะงัก คุณลลิตา พรสวรรค์ เป็นอดีตคนรักเก่าของศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรพล ที่เพิ่งกลับมาติดต่อกันอีกครั้ง และดูเหมือนจะมีการถกเถียงกันอย่างรุนแรงก่อนเธอเสียชีวิต คุณกำธรบุญรอด เป็นพยานคนสำคัญในคดีฟ้องร้องที่ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรพล ถูกกล่าวหาว่ายักยอกเงินทุนวิจัยเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งคดีนี้ยังไม่สิ้นสุด ผลการตรวจสอบเข็มฉีดยาจากห้องปฏิบัติการยืนยันว่า สารเคมีที่พบ คือสารยับยั้งการทำงานของระบบประสาท ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยลับของศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรพล สารนี้เมื่อได้รับในปริมาณน้อยจะไม่แสดงอาการชัดเจน แต่จะค่อยๆสะสมและไปรบกวนการทำงานของอวัยวะสำคัญ จนทำให้หัวใจหยุดเต้นในที่สุด เมื่อหลักฐานแน่นหนา หมอชาญวิทย์และหมอรุงนภาได้เข้าพบสารวัตรจักรินทร์อัศวนนท์สารวัตรหนุ่มฝีมือดี ผู้รับผิดชอบคดีนี้ สารวัตรจักรินทร์ได้เรียกศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรพลมาสอบปากคำอย่างเข้มข้น ในที่สุด ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรพลก็จนมุม เขาสารภาพว่าลงมือฆาตกรรมผู้ป่วยทั้งสามรายจริง ด้วยแรงจูงใจที่แตกต่างกัน คุณสุภชัย เขาต้องการแก้แค้นที่ถอนทุนวิจัยไป ทำให้เขาต้องแบกรับภาระหนี้สินมหาศาล เขาเชื่อว่าคุณสุภชัยสมควรได้รับการลงโทษ คุณลลิตา เธอรู้ความลับบางอย่างเกี่ยวกับโครงการวิจัยผิดกฎหมายของเขา และขู่ว่าจะเปิดเผยความจริง คุณกำธรเขาเป็นพยานคนสำคัญในคดีทุจริตของเขา ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรพลใช้ความรู้ทางการแพทย์และสารจากงานวิจัยของเขาที่ยังไม่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ฉีดสารดังกล่าวในปริมาณน้อยๆ ให้กับเหยื่อในระหว่างที่เข้าไปตรวจเยี่ยม ซึ่งดูเหมือนการให้ยาตามปกติทำให้การตายของเหยื่อดูเหมือนเป็นภาวะแทรกซ้อน บทสรุปของคดี คดีปริศนาโรงพยาบาลเซนต์ปีเตอร์ ได้ปิดฉากลงด้วยการจับกุมศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรพลสุขสันต์ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่เคารพนับถือ แต่กลับใช้ความรู้ของตนในทางที่ผิด หมอชาญวิทย์และหมอรุงนภาได้รับคำชมเชยจากสังคมและโรงพยาบาลสำหรับความมุ่งมั่นและกล้าหาญในการเปิดโปงความจริง ทำให้โรงพยาบาลเซนต์ปีเตอร์กลับมาสู่ความสงบสุขอีกครั้ง แต่ทิ้งร่องรอยของความหวาดกลัว และการตั้งคำถามถึงจรรยาบรรณของบุคลากรทางการแพทย์ในจิตใจของใครหลายคน